สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูต้นบุกครับ ต้นบุกนี่ไม่ใช่ต้นบุกป่านะครับท่านผู้ชมจะเป็นต้นบุกที่ บุกบ้านนะสามารถกินได้นะครับ นี่นะครับ บุกบ้านเขาผิวเขาจะเรียบนะครับท่านผู้ชมดูครับ ถ้าเป็นบุกป่าที่กินไม่ได้ในผิวเขาจะเป็น จะมีหนามนะครับ จะมีหนาม หนามแทงออกมาเยอะแยะครับ คล้ายๆคางคกนะครับท่านผู้ชม ถ้าบุกบ้านจะผิวเขาจะเรียบนะครับ นี่เราเอามือถูๆดูผิวเรียบครับ นี่ผมก็ไปขุดมานะครับท่านผู้ชม เพื่อจะเอาไปทำพันธุ์ครับ ถามหัวใหญ่ไม่ดูครับ เดี๋ยวดูข้างในครับ หัวใหญ่ไหมนะครับ ก็ เดี๋ยวดูครับดูก่อนนะครับ นี่ครับ หัวเขาใหญ่ไหมนะครับท่านผู้ชมใหญ่ครับ เราจะไปทำพันธุ์ครับ นี่ก็ต้นนี่ต้นเล็กครับ ต้นลูกเขาครับนี่หัวหัวเล็กๆนี่ครับ สามารถเอาไปปลูกได้ครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็อย่างอย่างเป็นแขนงนี่ก็ปลูกได้ครับ อันนี้ก็ ผมอยู่ที่สวนผมไปขุดมาก็ประมาณสัก หัวนี้ผมว่าประมาณสักสองปีได้ครับ นี่ครับความใหญ่เขาครับ ผมก็จะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ เพื่อจะไป ไปไว้รับประทานนะครับ ต้นนี้ก็สูงประมาณสักเกือบเมตรห้าสิบเซนนะครับท่านผู้ชม มาดูครับ โอ้รู้สึกเขาจะนิ่มๆนะครับท่านผู้ชม เอ ผมว่าน่าจะฝ่อๆแล้วครับนี่ครับ ปกติเขาจะแข็งนะครับ นี่ครับ แต่นี่เนี่ยแต่ตัวนี้เอาไปทำพันธุ์ได้ครับ ปกติเขาจะแข็งนะครับ รู้สึกว่าเขาจะ อยู่หลายปีนะครับ อยู่หลายปีเขาก็จะออกลูกออกหลานในแถวนี้ครับ เขาจะเป็นลูกหลานเขาจะออกแบบนี้ครับ นี่เราก็จะไปทำพันธุ์นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นลูกลูกเขาครับที่ออกข้างๆนะครับนี่ ต้นเล็กนี่ครับ ผมก็จะเอาไปทำพันธุ์นี่หัวแม่มือนี่ครับตัวนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ได้ความรู้ใหม่ๆครับท่านผู้ชม คลิปนี้คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ